สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้พี่น้อง ตอนนี้น้องน้ำจะพาพี่น้องไปเบิงสถานที่ที่แบบบอกเลยว่าน้ำคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่จอดรถนะคะ ทุกคนที่อยู่ใต้ดินพี่น้อง อยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ ตอนที่น้ำเข้ามาน้ำรู้สึกแปลกใจพี่น้องเอ้ยแล้วก็รู้สึกตกใจเนาะบ่เคยเห็นหั้นนะทุกคนมื้อนี้น้ำก็เลยอยากจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่า สถานที่จอดรถอยู่ใต้ดินมีจริงบ่อืมน้ำชามะนาวเหรอคะ
จะมีชาเขียวมะนาวกับชาไทยมะนาว
ชาไทยมะนาวหนึ่งแล้วมีเอาอะไรเอาอันนี้เหรอ โอเคโอเคค่ะ แล้วก็ชาไทยปั่นใช่ไหมจะขึ้นไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขึ้นเลยสองอย่างสองอย่างร้อยสามสิบห้าบาท เดี๋ยวตอนนี้ก็รอเอาน้ำก่อนเนาะพี่น้องร้อนมาก พอก่อนก็ได้ แก้วนี่สี่สิบห้าบาท บอกเลยว่าตอนนี้หิวน้ำแห้งพี่น้องหิวน้ำมากเลยหิวหิวหิวรสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะอ๋อชื่นใจอ่าชื่นใจค่ะทุกคนนี่ก็ถูกของก็ได้เนาะสวยไหมคะแก้วงามงามพี่น้อง อันนี้นะเป็นชั้นใต้ดินเด้อทุกคน แต่ว่าตอนนี้น้ำนั่งพักแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนแล้วก็จะพาไปเบิ่งสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือ อันนี้ก็มหัศจรรย์แล้วเนาะพี่น้องใต้ดิน แต่ว่ามีร้านอาหารนะคะ มีร้านค้า ร้านขายกับข้าว ร้านขายเครื่องดื่มนะคะ ทุกคนดูสิ สุดยอดมาก นี่ทุกคน อันนี้เราอยู่ใต้ดินเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ใต้ดิน แต่บอกเลยว่า สวยงามมากเลยค่ะ ใต้ดินนะคะนี่ มีร้านอาหาร มีเซเว่นด้วยนะคะโนดนะตามนั้นเลย กว้างใหญ่มากเลย แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะคะทุกคนเนี่ย กว้างใหญ่อลังการมากเลยค่ะท่านผู้ชม พี่น้องตอนปะพี่น้องตอนนี้เราก็จะลงไปชั้นใต้ดินนะคะทุกคน ตอนนี้เราลงมาประมาณชั้นที่สองของชั้นใต้ดินเนี่ยเนาะทุกคน น้ำจะพาพี่น้องไปเบิงที่จอดรถใต้ดินนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นใต้ดินเด้อนี่นะพี่น้อง เป็นจั่งใดอึ้งทึ่งบ่เป็นสถานที่หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะทุกคน ตอนแรกค่ะบ่เชื่อพี่น้อง แต่อันนี้คือใต้ดินจริงๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ใหญ่มากจอดรถได้ประมาณ สามพัน คันนะคะ กว้างใหญ่มาก ดูสิพี่น้อง ใหญ่แฮงนะพี่น้อง ผู้ผู้สุดลูกหูลูกตาเนาะ สุดยอดนะคะ คนไทยทำได้ไงคะ สุดยอด โอ้พี่น้อง เบิ่งดูกว้างใหญ่แฮงเนาะ แล้วก็มีนะประมาณห้าชั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่แม่นว่าสิขึ้นไปเทิงนะพี่น้อง มัน มันจะลงหลุมไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ประมาณห้าชั้นเนาะ เฉพาะที่จอดรถนะพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบกับตึกแล้วค่ะ ประมาณตึกห้าชั้นเนาะ ตามได้ยินเฒ่าแก่เพิ่นเว้าสู่ฟังหั้นนะ เนี่ย โอ้ยทุกคน ใครยังไม่เคยมาแนะนำให้มาจอดได้นะคะ กว้าง กว้างใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย โอ้แนมไปเลย สุดลูกหูลูกตานะคะ ไป ถ้าบ่เชื่อเดี๋ยวน้ำจะพาพี่น้องไปถามรปภก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคน ในประเทศไทยน้ำคิดว่าน่าจะมีแต่บ่อนนี้บ่อนเดียวเนาะพี่น้อง มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนั่นก็คืออยู่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะเฮาสิถ่ายตอนที่เฮาขึ้นไปข้างเทิงให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเฮาอยู่ใต้ดินจริงหรือบ่ทุกคนตอนนี้ สุดยอดมากเลย ทุกคนดูสิ แล้วก็ที่จอดรถก็แบบบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะคะ ดูสิ ใหญ่จริงๆนะคะ โอ้พี่น้อง ตอนนี้เราสิไปหาบ่อนจอดรถเราก่อนเนาะพี่น้อง ไปไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสวยว่างามส่ำใด คือบอกเลยว่าเป็นอิหยังที่มหัศจรรย์สุดๆเนาะพี่น้อง มันคือเรื่องจริงนะคะทุกคน ตอนนี้เรายืนอยู่ใต้ดินนะคะ และที่สำคัญคือเป็นที่จอดรถด้วยอะ ปกติเราไปห้างที่อื่นใช่ไหมทุกคน เราจะเห็นแต่แบบว่าที่จอดรถจะอยู่ข้างบนเนาะ อยู่ดาดฟ้าหรือว่าอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองใช่ไหม แต่เนี้ยอยู่ใต้ดินนะคะ ทุกคน บอกเลยว่า อึ้งทึ่งเสียวนะคะ แล้วก็กว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่อลังการ งานสร้างมากเลย ตอนนี้มาเจอรถเขาแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสินั่งรถแล้วสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนำ ตอนที่เขามาน่ะเห็นรอปอภอเนาะ แต่ว่ารอปอภอบ่เห็นแล้วว่าจะถามเพิ่นนะบ่เห็นเพิ่นแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะตอนที่เราขับรถลง เออขับรถขึ้นเนาะจากใต้ดิน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะขึ้นไปบนดินแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใต้ดินเนาะจ้า ว้าวว้าวว้าวเห็นแล้ว สุดอึ้งเลยค่ะ อึ้งมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็แบบ กว้างใหญ่มากค่ะทุกคน ต้องลองมานะคะสักครั้ง แล้วก็หัวหน้าบอกว่าข้างล่างก็ยังมีชั้นใต้ดินอีกสองชั้น เป็นแบบขายพวกร้านอาหารอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นขายฟู้ดคอร์ทเนาะ ขายร้านขายกับข้าวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนดินนะคะ ติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ให้ภาพบรรยายให้พี่น้องเบิ่งเองเนาะว่าจะเป็นแบบใดนะคะ นี่อันนั้นก็จะลงมาเนาะ ลงมาแต่บนดินอันนี้เราสิขึ้นไปแล้วนี่นะพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไป ว้าว ทุกคน เดี๋ยวฉันจะให้เบิ่ง สวยงาม ว้าว พี่พี่น้อง พี่น้อง <laughs> มหัศจรรย์แฮง ตอนนี้กำลังขึ้นไปบนดินอยู่เด้อนี่เด้อ ปุ๊หลายสันอยู่เลยพี่น้อง โอ้ น่า เอ้าบ่แม่นเมาบ่คนนั้นน่ะหรือว่าจั่งใด โอ้รถติดรถติดพี่น้อง ป๊าดทุกคน มหัศจรรย์แฮง ว้าวว้าวว้าวทุกคน ปีนขึ้นอยู่นะคะ ตอนนี้เราปีนดินอยู่นะคะ โอ้ทุกคนเบิ่งอยู่ เย้ พี่น้องขึ้นมาแล้ว ว้ายมีแฮงเด้บัดนี้ เมื่อกี้นี่รู้สึกผืดๆอยู่ได้ล่ะหายใจนะพอขึ้นมาฮอดหน้าดินก็แล้วก็รู้สึกโล่งๆอยู่ทุกคน อ้า ถึงหน้าดินแล้วเห็นบ่พี่น้อง แนมไปก็จะ เป็นด้านนอกแล้วเนาะ เมื่อกี้นี้เราอยู่ใต้ดินเด้ ขึ้นมาแล้วบัดนี้ สุดยอด อันนั้นคือกำลังจะลงไปใต้ดินนะคะ ทุกคนสังเกตเบิ่ง รถคันนั้นนะลงไปแล้ว อืม ลงไปจอดรถอยู่ใต้ดินเนาะ มาศูนย์ประชุมแห่งชาติต้องจอดรถอยู่ใต้ดินเด้อพี่น้อง ตอนนี้รถก็กำลังติดอยู่เนาะ ทางนี้ ทางออกเพิ่นก็จะออกได้สองทางและก็เข้าได้สองทางเนาะทุกคน นี่ สะดวกสบายแฮงพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลบอกได้เลยนะคะ ไป ตอนนี้เราขึ้นมาฮอดหน้าดินแล้วเด้อพี่น้อง ว้า <laughs> โล่งแล้วขึ้นมาได้เห็นแสงตะเวนค่ะทุกคน นี่เห็นหนุ่มรปภนำเนาะ ตอนนี้เราก็ ออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ ว้าว <laughs> ถ้าสมมุติว่า เกิดอิหยังขึ้นนะพี่น้อง บอกเลยเนาะว่าอยู่ทางลุ่มนี่บ่เห็นอิหยังเลยแหละ เพราะว่าอยู่ใต้ดินเด้ <laughs> ถ้าสมมุติว่าเกิดแบบว่าตึกถล่มแม่นบ่คือคนอยู่ลุ่มอะตายเบิดเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาแล้วเนาะ กะ บ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปนี้ก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งความมหัศจรรย์เนาะ อยู่ที่ประเทศไทย ตอนนี้เพิ่นมีสถานที่ที่แบบว่า จอดรถอยู่ใต้ดินแล้วนะคะ สถานที่นั่นก็คืออยู่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเนาะทุกคนถ้าผู้ใดมาก็น่าจะรู้เนาะ แล้วก็มี อ่าเฒ่าแก่บอกว่าอยู่ข้างล่าง จะมีอีกสองชั้นเนาะเป็นใต้ดิน แต่ว่ามื้อนี้น้ำบ่ได้ลงไปทุกคนเพราะว่า รู้สึกแบบ เดินหลายแล้วหั้นนะก็เมื่อยแล้วเนาะทุกคนก็เลย มื้อหน้าสิมาใหม่ว่าสิมาย่างใหม่สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้กันเนาะ ไปแล้วเด้อวันนี้ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง กลับบ้านแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีจ้า